สวัสดีครับ เจอกับช่องโคขุนไทบ้านอีกแล้วนะครับ วันนี้พามาดูควายท้องแก่นะครับ แม่ใบเล่ครับ ท้องแก่พาออกมากินหญ้าอยู่สวนนะครับ ดูลักษณะ นมเริ่มบวมนิดนึงนะครับ ตูดก็เริ่มลงแล้วนะครับนี่ใกล้จะคลอดแล้ว แม่เบลเล่เป็นควายที่พระท่านไถ่ชีวิตมาให้นะครับ แล้วก็ให้ผมมาเลี้ยง ไถ่ชีวิตจากโรงฆ่าสัตว์มา ตอนนั้นก็ผอมมากเลย มีแต่หัวเลยนะครับ มาเลี้ยงก็ประมาณน่าจะสี่ปีได้แล้วครับ ตอนแรกพ่อตาเลี้ยง ทีนี้แกไม่มีเวลาก็เลยเอามาเลี้ยงต่อครับ นี่อ้วนเลยครับ ไปแล้ว เดินไปหาหญ้าแล้วครับ ใบเล่เป็นควายไทย ไทยอีสานบ้านเราเนี่ยนะครับ ไทยเดิมนะครับ ตัวไม่สูงมากครับ ร้อยสูงประมาณร้อยสามสิบสามครับ โอเคครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม ครับ สวัสดีครับ